<laughs> มาเกม <laughs> ไปเลย เขาจะไม่รู้ก่อน ทุกคนคิดว่าทันไหม ทัน โอเคอ้าววิ่งติดด้วยอ้าวมัวแต่จะปลดผ้าคลุมมัวแต่อยากจะปลดผ้าคลุมเอ้า <laughs> ใครชอบเล่นฆาตกรเดินตีฉันน่ะสิฉันน่ะสิ <laughs> โอเคก็ตามนั้นเลยครับว่า step ไม่ใช่ step สไตล์การเล่นช่องผมเนี่ยชอบเล่นตัวละครเดินตีแบบเมาส์หนึ่งแบบ skill ตีได้แค่เมาส์หนึ่งอย่างเดียวตลอดเลยนะฮะโอเค ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะฮะตอนนี้อยู่กับผมBonnieKungและเราอยู่กันในเกม Dead by Daylight กันอีกแล้วซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเล่น <laughs> Ghostface อีกแล้ว <laughs> อย่างที่บอกว่าผมชอบตัวเดินตีแบบ M1 ตลอดเลยนะแบบ skill คือแบบเป็นแค่แบบช่วยไล่ล่าแต่ว่าแบบการที่จะทำให้เซอร์เจ็บได้นะก็ต้องใช้แค่การคลิกซ้ายอย่างเดียวนั่นแหละฮะสไตล์ช่องผมซึ่ง หลังจากอัปเดตหลังจากไอ Dead by Daylight อัปเดต patch ล่าสุดของไอ Dracula มาเนี่ย The Castlevania เนี่ยก็คือตอนนี้ทุกคนประสบปัญหากับบั๊กของ NVIDIA กันเนาะก็คือใช้ NVIDIA เนี่ยปรับภาพให้มันสว่างขึ้นเหมือนแต่ก่อนไม่ได้ผมก็เลยจะใช้จุดบอดเนี่ยในการเล่น Ghostface ด้วยทุกคนซึ่งตัวมันน่ะดำอยู่แล้วใช่ไหมชุดคลาสสิกมันดำอยู่แล้วเนี่ยแล้วผมก็ไปใส่หน้ากากแบบที่มันไอหน้ากากเก่าๆอีกทำให้มันมองยากพอมันมองยากอย่างนี้เสร็จ map มันมืดอีกเพราะว่าปรับภาพไม่ได้ใช่ไหม ทำให้ survivor มองไม่เห็นไม่ใช่มันไม่เชิงไม่เห็นหรอกก็คือแบบให้มันมองยากขึ้นแค่นั้นแหละ เราจะใช้จุดบอดนั้นในการเล่น Ghostface เลยฮะโอเคส่วนเซต perk ที่ผมจะเอาไปเนี่ยก็จะมี ผู้ไล่ล่ามรณะหรือก็คือ9วิก็คือเริ่มต้นมาเนี่ยเราจะเห็นออร่าผู้รอดชีวิตเนี่ยทุกคนเลย9วินาทีแล้วก็บวกการเห็นออร่าจาก perk หรือ add-on อื่นๆเนี่ยอีก2วินาทีก็คือเริ่มต้นมาเราจะเห็นออร่าผู้รอดชีวิต11วินาทีนั่นเอง อันที่2ก็คือบาร์บีคิวบวกพริกก็คือหลังจากที่เราแขวนคนไปแล้วเนี่ยคนที่อยู่นอกระยะ40เมตรจากเราเนี่ยจะถูกเปิดเผยออร่าให้เราเห็น5วิเนาะแล้วก็เพลงกล่อมเด็ก เอามาถ่วงเกมก็คือ ถ้าแขวนใครไปคนใดคนหนึ่งแล้วเนี่ยก็จะทำให้ perk นี้ทำงาน45วิครับเวลาเราไปกระทืบเครื่องเนี่ยเครื่องนั้นก็จะลดความคืบหน้าไป 20% แล้วก็ perk สามัญประจำบ้านของฆาตกรทุกตัวเลยฮะก็คือเสาขาวเสียงประสานฮะก็จะทำให้เสาในเกมเนี่ยเปลี่ยนเป็นเสาขาว4อันเนาะแล้วก็ถ้าเราไปแขวน Survivor ครั้งแรกของคนนั้นๆเนี่ยจะทำให้เครื่องที่ปั่นได้เยอะสุดเนี่ยลดไป 20% โอเคส่วน add-on ก็เป็น add-on คู่น้ำตาลเหมือนเดิมแล้วเป็น add-on คู่น้ำตาลที่ว่าผมว่าโกงมากนะมันเกินสีอ่ะมันเป็น add-on คู่น้ำตาลที่ว่าเกินสีมากเลยก็คือกล้องของฟิลลี่ก็คือจะทำให้ระยะเวลาในการหมายหัวผู้รอดชีวิตเนี่ยลดลง 100% ส่วนอีกอันนึงก็คือกักไม้ขีดจะทำให้ ภาพคุมของเราเนี่ยหรือ skill ของเราเนี่ยรี cooldown เร็วขึ้น 6 วินาทีนะฮะ ส่วน add ไม่ใช่ add-on ไอ offering เนี่ยก็เอาเค้ก8ปีไปบวกแต้ม โอเค ส่วนเกมจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยฮะ โอเค และดาบเป็นบุญใจไงทุกคน ในดาบที่ Ghostface เล่นง่ายด้วย โหมาถึงจุ่ม2เครื่องนั้น โอเค จุ่ม2เครื่องนั้นก็ไปเลย เห็นหรอวะ กระทืบก่อนแล้วกัน มาเกมท่านเดี๋ยวเรารอเขามา <laughs> มาเกม <laughs> ไปเลย เครื่องนู้นต่อ เครื่องไก่นู่น ถ้าเจอคิสได้ก็ดีครับ เพราะว่าเรามาเขาเยอะละ น่าจะอยู่เครื่องนี้ โอเค วาง ตามยาวฮะ ตามยาว ตรงนี้มีไม้เซฟถ้าจำไม่ผิด วาง เด็ก30วิอ่ะ ทุกคนคิดว่าทันไหม ทัน มีคนวิ่งมา ได้ทีหนึ่งด้วยไง มีคนไกลๆเครื่องนู้นนะ นี่อาจจะละ ทีหนึ่งฮะ ไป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 ยาวยาวไปยาวไป ไลท์เหรอ ไม่น่าใช่นะฮะ รีบเลยฮะ ไม้เซฟ แต่ว่าไม่เล่น โอ้โหเปเก่งจังอะพี่ พี่เปไม่พักเลยอะพี่ตัวท็อป พี่เปเอาเปเอาเลยอะ ให้คนอื่นบ้างเถอะให้คนอื่นเล่นบ้างก็ได้พี่เฟิงถ้าจะไม่ผิดนี่น่าจะเกาะเต่าเนาะ เครื่องไก่นู้นมีลอรี่ปะ คิสเขาไม่กลับมา เขาจะไม่รู้ป่ะ <laughs> ไม่เห็นเหรอ ไลท์ฉีกไปแต่ตรงนี้ไม่มีไม้แล้วนะ แต่ตรงนี้ไม่มีไม้แล้วนะ เดี๋ยวกระทืบก่อนฮะ ทันดิทันดิเออไม่ทันใช่ไหมเนี่ย ทันอยู่มะถ้าจะไม่ผิด จะมองแสงไม่ผิดทันอยู่ไป ไม่ผิดเครื่องไกลตรงนู้นมีลอรี่ปั่น ปั่นอยู่ปะ ไม่ปั่นแล้ว น่าจะไปช่วยคริสฮะ เดี๋ยวผมมาเกมรอเขามาปั่น ไม่มีคนมาปั่นเว้ย แต่ เครื่องนี้แรง อุ้ยเขามองหลัง ถ้าเขาไม่มองหลังนะตะกี้จกหลังแล้ว จริงๆ ตายยากนั่นไง <laughs> ตายยากไง ตรงนี้มีคน ที่ ดูด โอเค หนึ่งแล้วฮะ นิดเดียวโอ้โห อุ้ยทางออกตรงนี้ไม่มี เดี๋ยวเราไปดักหน้าเขาตรงนู้นแล้วกัน เหมือนจะวิ่งยาว แล้วมันจะเจอแถวนี้ <laughs> แล้วมันจะเจอแถวนี้ ไลท์ฉีก ทับเลย มองรอยเท้า ยากจังวะ ไป เครื่องมี4เครื่องอยู่ฮะยังสบายอยู่ อ้าวคิสตายแล้ว หวานดิ ลืมดูบาร์บีคิว โอเคเครื่องกลางเสร็จไปแล้ว นี่เสียงเท้าใช่ป่าวะหรือว่าเท้าตัวผมวะ โอ้ผมค้างแป๊บนึง ลอรี่ ดู โอเคอ้าววิ่งติดด้วยอ้าวมัวแต่จะปลดผ้าคลุมมัวแต่อยากจะปลดผ้าคลุมเอ้า <laughs> แขวนไปแล้ว กำลังวิ่งมาคนหนึ่ง เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เขาเห็นผมว่ะ อ๋ออยู่นี่ โอเคเราตีเลยฮะ คุณตัวท็อป ตัวเปไม้ประจำตี้ไม่รู้เขามาเป็นตี้เปล่าอันนี้ผมไม่รู้ เรียบร้อยฮะ แขวน ตายโอเค บาร์บีคิวมองไม่เห็นฮะ กระทืบ โอเค ดูเครื่องนี้กันฮะ นี่ ไม่มองอย่างนี้ก็ดูดยาวสิ เดี๋ยวผมกาจะดูด99ลอรี่ไว้ก่อนนะ โอเค เราต้องหาเฟิงหมินก่อนครับ เพราะว่า เฟิงหมิน เขายังเขาเรียกว่าอะไรนะยังโดนไม่ครบเฟส หาเฟิงหมินก่อนฮะ แล้วเฟิงหมินเขาเล่นสายเนียนใช่ไหมเนี่ย แบบนานๆทีเจอเขามากนานๆทีเจอเขาตลอดเลย มันจะเป็นเฟิงหมินคนนี้นะที่ยังไม่ได้แขวนเสาขาว เรื่องนี้ดับไปเลยฮะแสดงว่าไม่อยู่ เอ๋ ไม่อยู่ ยังไม่มีใครมาปั่นฮะ เราคุมโซนได้นะตอนนี้ เครื่องอยู่ใกล้กันอยู่ มีใครปั่นนะไม่มี เครื่องยังพังอยู่ จะเล่นเนียนไปถึงไหนเฟิงหมี่ อยากรอดขนาดนั้นเลยเหรอ ดับไปแล้วยังไม่มาปั่น ยังไม่มาปั่นฮะ ตอนนี้เขาเล่นเนียนกันสองคนเลยอ่ะไม่มาปั่นเครื่องกันเลย เกมนี้อาจจะยาว เช็คตู้เลยฮะแล้วดาบมันใหญ่ด้วยสิ ประเด็นนะ <laughs> แล้วเจอเสย แล้วผมเอาลอรี่ไว้ตรงไหนแล้วผมลืมแย่ละอยู่นี่อยู่นี่ ไม่เป็นไรมาลุ้นหลุมแล้วกัน ลุ้นหลุมแล้วกัน นะฮะเขาซ่อนฮะ ไม่เห็นออร่าเลย ลุ้นหลุมเลยทุกคน หลุมไปอยู่ไหน นี่ไงหลุม แล้วก็เจอก่อนไง แต่ว่าจะทันประตูไหมนี่ก็อีกเรื่องนึงนะ เพราะประตูด่านนี้มันค่อนข้างไกลกันเลย มันมีประตูแล้วมีถังขยะบังด้วยไง โอเค เหมือนจะมีกุญแจไขหรือเปล่า ใช่ไหมใช่มีกุญแจไขนั่นไงเล่นสายเนียนฮะทุกคนโอเคยังไงก็ GG ฮะ <laughs> Oh my god XD ไปฮะ GG bro I'm just lucky โอเคคลิปหน้าจะเป็นยังไงก็รอติดตามชมกันด้วยนะฮะ